สบายดีพี่น้องสุขุสุคนวันนี้ก็ซื้อจะมาเก็บมะเขือข่ายพี่น้อง เก็บมะเขือข่ายจากต้นเลยพี่น้องเด้อ นี่แหละน้ำเด้อพี่น้องนี่น้ำ เฮ้อ แม่เก็บมะเขือข่ายก็รู้ ไม้ลงมาแล้วมันเปื้อนเลย ใส่กระซ้ำพี่น้อง เออ กกมันก็ตายเด้อพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็ยังกินได้อยู่ ออกไปใส่บ่ได้พี่น้องเอ้ยก็เลย มาเก็บเขือข่ายสิตำมี่ กินส้มมานี่ คิดฮอดพี่น้องสุขุสุคน ต้องปล่อยวางเลยพี่น้องเอ้ยบ่ต้องคิดหลาย ต้องวอนปล่อยวางไม่เป็น ของธรรมชาติแล้วกัน หนามันค่อนข้างเก็บสิญญาได้จังหน่อย เบิดละต้นนี่พี่น้องตายไปละ จากอันซื้อเก็บเครือข่ายแล้วซื้อจะมาเก็บผัก อีตู่ไทย หรือว่าโหระพาพี่น้อง อันนี้แหละซื้อปลูกใหม่แล้วพี่น้องอันนี้ ปลูกสุดก่อนแล้วมันบดติดมาปลูกใหม่ ปลูกมืออัน แรงวานนี่แหละพี่น้องปลูกไว้กิน อันนี้ก็โหระพาของเรา โหระพาเก็บโหระพาพี่น้อง ดีว่าเขามีผักมี เครื่องปลูก พอได้เก็บกิน เป็นช่วง เวลากักตัว เราก็ยังมีผักสวนครัว กินเนาะ ผักสวนครัว ค่อนข้างมีแต่หญ้าเด้อพี่น้อง ต้นมะพริกซึ่งต้นพริกซึ่งปลูก บอกเขียวว่าเออต้นมักใหญ่นึงว่ะซึ่งเอาขี้แบ้เท่าลีใส่ แต่ว่ายามนี้มัน ก็คือว่าแล้วพี่น้องเอ้ยมันอันนั้น ยามผล มันก็เลยหญ้าเกิดไว นี่ ไอ้ตู่ไทยด้วยพี่น้องเป็นป่าเนาะ ซึ่งกินบ่ทันพี่น้อง ซึ่งกินบ่ทันเด็ดยอดบ่ทันมันหลาย มันหลายเกินพี่น้อง นี่ มันก็เลยเป็นดอกก่อน มีหลายก็ กินบ่ไหวพี่น้อง ตัวใดมันดอกแก่สิไว้เป็นแนวเลย เอาเม็ดมันไป กา อันนี้แหละต้นอันนั้นเด้อพี่น้อง ซึ่งกล้าเอง ต้นสะอม ซึ่งกล้าเอง เกิดได้พี่น้องติดแล้วนี่ สะอึ้งเข้าไปเบิ่งใน YouTube ว่าปลูกต้นนั้นนี่แหละต้องนอน ซึ่งก็เลยนอนไว้ มีต้นมะเขือของเฮา เฮาก็สะอึ้งก็เอาพุ่นมาใส่ เก็บผักขาวทองต่อพี่น้อง งามเลยพี่น้องผักสวนครัว ปลูกเสื้อกระถางเลยพี่น้องเลย เด็ดให้มันจำ ถ้ามันจะเตะแตก แตกเกิดมาใหม่พี่น้องเลย ซึ่งปลูกเอง ซึ่งก็สิเลือกแต่ย้อมมันยาวๆก่อนพี่น้อง ช่วงอยู่บ้านเนาะพี่น้อง ออกซื้อกับข้าวกับน้ำบ่ได้ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ห้ามปานใดดอกพี่น้อง แต่ว่าเฮาย้าน เพราะส่วนหลายหั่น จะบ่ค่อยมีคนออกแล้วพี่น้อง ไผก็อยู่เฮือนไผซานมัน แต่เพิ่นประกาศเป็นพื้นที่เสี่ยงแล้ว เฮาก็บ่ฮู้ว่า ไผสิมีเชื้อแน่บ่มีเชื้อแน่ ขนาดสะอึ้งเองก็ยังว่า ก็ยังบ่ปลอดภัยตัวเองพี่น้อง สะต้อยสะอ้อยเพิ่นก็ ต้มน้ำขิง ต้มน้ำอัน ใบขี้หูด ขิงแล้วก็ แล้วก็หัวข่าพี่น้อง ซึ่งสิเก็บไว้เลยยันฝนตกพี่น้องมาเหลือก็เก็บไว้กิน เก็บทีเดียวจบเลย ผักนี่บ่ได้รดน้ำดุเลยพี่น้อง เพราะว่าฝนมันตก ผักอันนี้แหละบุฮู้ซึ่งบุฮู้ผักอย่างเด้อ แต่ว่าผักเกาหลีบ่ผักอย่างนี้แหละเห็น บางคนก็อาจจะฮู้ซื้อ ซึ่งเราบ่ฮู้ซื้อมันเด้อแต่ว่าเห็นเขาเจ้ากิน เห็นเขาเจ้ามาขายตลาดซึ่งก็เลย ก็เลยเอา ซื้อเอามาซ้ำไว้มันก็เกิดด้วยพี่น้อง เด็ดเลยให้มันแตก มะเพชรสะอึ่งพี่น้องเบิ่งเพชร อันนี้ก็เครือมันแก้วได้พี่น้อง เครือมันแก้วไว้สุกเสริญบ่มียานางแกงหน่อไม้ก็ เอาใบมันแก้วนี้มา แกงหน่อไม้แก้ฉุกเฉินได้ เดี๋ยวเพชรสะอึงพี่น้องซื้อสิเก็บเอาก่อน สุกแล้ว เหนียวขนาดเลยพี่น้อง นี่นี่ได้สองลูก ลูกสุก ลูกดิบเอาไว้ก่อน โอ้ลูกนี้พี่น้องได้ต้นมะละกอ ลูกหนึ่ง พี่น้อง นี่ก็ต้นมะละกอ กับต้นขนุนปลูกใกล้กันเลย บ่ทันเป็นมาก ป้าบ้านนี้ขึ้นไป เก็บนี่ตื่มอีกก่อนจังหน่อยพี่น้อง ว่าสิเก็บถั่วพูพี่น้องแต่มันแก่ไปละ มันเป็นเบื้องงามเบื้องขี้ร้ายผักกะ ถ้าเขาเด็ดดุนี่มันสีงามพี่น้องมันสีเขียว ถ้าเขานานเด็ดนี่มันสีออกสีเหลืองๆพี่น้อง ต้นขนุน ใหญ่ไวขนาดเลย ไปไปเก็บพี่น้อง จะเอื้อเอาอัน ผักข้าวเท่าออกจากถังน้อยแล้วไปใส่ถังใหญ่พี่น้องเลย อันนี้ซึ่งอันแกะเอาถังใหญ่อันถังน้อยเมื่อวานนี้พี่น้อง และขยายไปใส่ถังใหญ่ เมื่อแรงแหละ ถ้าผลบ่ตกอีซึ่งก็สิปลูกอีก พี่น้องต้นขนุน ต้นที่สาม ซึ่งก็เอาอันพระอีตูด ผักอัน อีตูไทยมาปลูก ใส่ทั้งเงามานำพี่น้องให้ ให้มันมาฮ้อน ให้มันมาฮ้อนหลายนะ พอมันมีโอกาสชุ่มทั้งล้มมัน ปลูกเป็นคู่กันไป เก็บไปให้เท่าลีเลย ทางนี้ออกเขียวงาม ได้ได้เต็มซ้ำผักสวนครัวเฮา นั่นคือยอดมันต้นของเฮาพี่น้อง เครื่องกินเฮาก็หลายอยู่ พอประทังชีวิตไปหลายๆเติบเลยพี่น้อง หน่อไม้ก็มี ก็สิบหลายปานใดละไม้ หน่อไม้ก็ แต่ว่าเป็นซีนเป็นผานี่ค่อนข้างสิ บ่มีพี่น้อง มีแต่ผักอยู่นี่แหละ กับมาม่าสองแก๊สซึ่งซื้อไว้ ก็สิกินนี่ไปก่อนนั่นแหละ เพื่อ เคอร์ฟิวเพิ่นลดลง และสินค้ามาหากัน ได้แล้วก็ไปซื้อของ เถือเป็นปกติ ถ้าบ่เป็นปกติก็สิยาวนานไปเรื่อยๆพี่น้อง ก็สิหาเก็บผักเก็บหญ้าแบบนี้ละกิน สู่ลูกสู่หลานกิน บ่าวเขียวกะได้กักโตสิบสี่วัน ถ้าผลกวดออกมาเป็นลบกะได้ออกมาหาครอบครัว ถ้าผลกวดเป็นบวกกะ จะเพิ่นกะเขากะสิส่งเพิ่นขึ้นเวียงจันทน์พุ่นแหละพี่น้องขึ้นไปปัว จนหายเป็นปกติพุ่นแหละ ภาวนาแต่ให้ ผลเป็นลบพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย สะอื่นก็ บ่ฮู้แนวสิว่า สู้กันไปพี่น้อง ผู้ใดบ่ถูกก็อาจจะบ่ฮู้ สู้ๆกันพี่น้อง ซึ่งก็สู้ กำลังใจในครอบครัวเนี่ยพี่น้องแล้วก็ กับใจและกำลังใจจากพี่น้อง เอฟ ซี เนี่ย กำลังใจจากเอื้อจากน้องจากพี่น้อง ให้ป้องกัน ภาวนาแต่ให้มันบ่เกิดเลยพี่น้อง คลิปนี้ก็มีอย่างหลายพี่น้องลงมาเก็บผักเด้อพี่น้อง คลิปนี้กล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องไปพ้อกันตอนตำหมี่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นคลิปที่สองเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย